สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เล่น Riktor ในตำแหน่ง support กันนะครับผม เป็นแนวทางในการเล่น support ใน patch ใหม่นะครับ ก็สำหรับแนวทางในการเล่น support ใน patch ใหม่ก็ไม่ค่อยต่างจาก patch ก่อนๆเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นเหมือน support ปกติเลย ก็คือหนึ่งเลนก็ เป็นไปได้ก็มาช่วย mage เคลียร์ wave แต่ว่ามากดดัน mage อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะทำให้ mage ของเราเนี่ยเดินไปเติมเกมไว กว่า mage อีกทีมหนึ่ง จากนั้นเนี่ยผมก็เลือกที่จะไปช่วยเลน ที่มี carry อยู่นะครับ ก็เข้ามากดดัน mage เขาเนาะ จังหวะนี้ต้องออก นะครับ เพราะว่าเขามา gank กันไว ความที่อีกทีมเป็นเอาอีด้วยก็เลย gank ไวนะครับ วันนี้ผมก็เล่น Riktor ก็ต้องเน้นกดดันอีกทีหนึ่งไม่ก็เน้นคุมพุ่มเป็นหลัก วันนี้ผมก็เดินไปเติมบนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเลนล่างเป็นเลนที่คงไม่โดนกระทำหรอก ก็คือเน้นมาช่วย carry ดีกว่านะครับ วันนี้ก็ยืนในพุ่มนะครับ เพราะว่าตัว Riktor เนี่ยเก่งในพุ่มมาก โดยเฉพาะต้นเกม จังหวะนี้เราได้ jungle เขาก่อนเนาะ ทำให้เราการันตีได้ buff มังกรเล็กเลย จังหวะนี้ก็เล่นนะครับผม mage เราเล่นผมก็เล่นตามเนาะงัด2ทีแล้วก็ถอยออกมา จังหวะนี้ ผมเล่นไม่ได้เล่นลึกหรอกแต่ mage เขามาเติมครับก็เลยตาย ผมกด skill 2ไม่ทันนะ ก็เลยตายไป ถ้ากดทันอาจจะรอด โอเคครับผมจังหวะนี้ก็ไปโซนนะ ไปโซนตรงมังกรใหญ่ แต่จังหวะนี้ไม่ทันนะเพราะว่า ผมตายเนาะ อีกแล้วก็ที่ไปเล่นข้างบนเมื่อกี้เล่นกันนานไปนิดนึง ไม่ป่าเขามาเก็บ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็มา gank เลนล่างนะเพราะว่า คิวกอดเราโดนกดเนาะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ mage ฆ่าดีกว่านะครับ แต่ผม <laughs> ไม่อยากฆ่า ความสะใจ นี่ผมเข้าไม่ถึงนะ ก็พยายามอยู่ในพุ่มไว้แหละ แล้วก็ออกมา มี skill 2เราก็ถือว่ารอดเนาะ แล้วก็ warp กลับบ้าน เล่น support ก็ เสียเลือดเสียเนื้อได้ครับ กลับบ้านบ่อยๆได้เนาะ แล้วค่อยไปเติมเพื่อนเอาทีหลัง ก็หลังจากที่เราเสียมังกรใหญ่เราก็พยายามมาเก็บคองแทน วันนี้ทีมเขาก็มา พยายามจะ contest เนาะผมก็ไล่ครับ เป็น support ไล่ได้นะเป็นตัว Riktor นะครับกด ulti ไล่ไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับแค่ไล่ออกก็พอเนาะ นะครับพอไล่เขาออกก็คือเขาเลือดน้อยกันหมดเห็นไหมครับแล้วก็มาเก็บในนี้ได้ วันนี้ mage เขามานะแต่ ก็ เราเชื่อมั่นในป่านะครับ เห็นไหมผมกลับบ้านละ คือเล่น support ก็กลับบ้านบ่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างวันนี้ carry เราโดน เอาอีกเนาะ ก็มา วันนี้ผมกะจะมาช่วยเนาะแต่ก็ ไม่รอดเหมือนกันนะครับถึงจะมีแข่งแต่ก็เอาอีกเขามาข้างหลังก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ก็เดินครับผม เดินพยายามเดินเปิด map เนาะเช็ค map เดินเข้าพุ่มเพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่คุมพุ่มเก่งอยู่แล้ว สามารถเดินเข้าเอาหน้าไปเช็คได้ นี่ก็มาโซนเปิด map ให้เพื่อนนะว่า โอเคตรงกลางมีใครบ้าง ก็พยายามคุมพุ่มไว้นะครับ ช็อตนี้ผมกะไปช่วยแต่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าผมคุมพุ่มไว้คือด้วยความที่ timing creep บนมันหมดนะ ก็มีโอกาสที่เขาจะเดินมาเติมกลางจังหวะนี้เขายังไม่เห็นผมนะครับเพราะว่าผมอยู่ในพุ่ม เขาจะเห็นแค่ carry จังหวะนี้ carry ลึกผมก็เลยเข้าเลย นี่คือจังหวะการรอ เล่น Riktor support ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับในการยืนในพุ่มเนาะ ว่าถ้าเราสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปเนี่ยเขาเห็นพวกเขาจะไม่กล้าเข้ามานะ วันนี้ต้อง เข้าไปรับ กระสุนแทนนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร แค่เล่นรอดๆเนาะ เหมือนเดิมครับคุมพุ่มครับ เห็นไหม ตัวเราคุมพุ่มแล้วเราก็จะเห็น vision ของศัตรูก่อน นี่เป็นแนวทางการเล่นของ Riktor support เนาะ เน้นยืนคุมพุ่มไว้ครับ วันนี้ support ที่ดีไม่ควรที่จะแย่ง creep carry เนาะ ผมก็เลยยืนดูในพุ่มอย่างเดียวจังหวะนี้ผมกะจะงัดผมคิดว่าเขาจะเดินมาแต่เขาไม่เดินมา นี่ครับเราเอา creep ให้ carry เนาะ เราค่อยมาแบ่งกับ carry เอาเพราะว่าถ้าเราเอา creep carry หมดเลยเนี่ยก็คือ carry จะจนเลยครับ ก็คือหายไป wave หนึ่งอ่ะก็ประมาณหลายร้อยอยู่อ่ะ carry เสียทั้งเวลเสียทั้งเงิน ซึ่ง carry ไฮยาเตะเป็นตัว late game ด้วยต้องใช้ของด้วยซึ่งถ้าเราไปขโมย creep แบบนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้เขาจะอยากเล่นเยอะมากเลย เหมือนเดิมว่าเรายืนคุมพุ่มไปฮะต่อให้เขารู้ว่าเราอยู่ในพุ่มแต่เราก็ โอเคยืนไปแต่จังหวะนี้เขามาเยอะก็เลยออกได้ออกนะครับ Riktor ไม่ใช่ตัวอมตะนะแต่แค่คุมพุ่มโหดนะครับ วันนี้ก็เปิด แต่เปิดพลาด ยังดีที่ mage เขาบินไม่ขึ้นนะครับไม่งั้นก็อาจจะตายหมด จังหวะนี้เนี่ยผมเข้าไปเคลียร์ creep เลยแรกเลย เพราะว่าขวาเนี่ย เพื่อนทำ creep แล้วก็ได้ป้อมด้วย ก็ถือว่าคุ้มนะครับเราตายได้นะครับถ้า creep หมดเนาะ ทำให้เราไม่เสียป้อมบนเห็นไหมครับ เราคุ้มมาก แล้วเราก็เดินเหมือนเดิมครับเดินเดินทั่ว map เลยครับ เดินเข้าพุ่ม พยายามอย่าให้เขาเห็นตัวเราเนาะ จังหวะนี้ไม่มีใครมาเคลียร์กลางผมก็เลยต้องเคลียร์นะเพราะว่าดูจากรูป minimap แล้ว ไม่มีใครมากลางเลยผมก็เลยต้องเคลียร์ ทำให้เนี่ยครับผมยึกยักยึกยักกับป่าเขาได้นะป่าเขาก็จะช้านะครับทำให้เพื่อนเราเนี่ยไปเก็บมังกรได้ฟรี แล้วก็ทำให้ป่าเขาช้าด้วย เหมือนเดิมครับคุมพุ่มครับ เล่น Riktor คุมพุ่มอย่างเดียวเลยนะ พยายามดูวันนี้ผมวิ่งไปขู่เขานะ <coughs> โอเคแล้วเราก็วิ่งขึ้นบนนะครับ วิ่งไปดูแล carry เนาะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า ทีมเขาเนี่ยก็คือวิ่งขึ้นมาเหมือนกัน นี่ก็วิ่งลงไปแต่ก็ จังหวะนี้ฆ่าได้ ได้ปะ เหมือนจะไม่ได้นะครับ เราได้ mage อยู่ นี่ครับเรายืนไปเลยนะครับเนี่ยยืนในพุ่มมาเลยเนี่ยเห็นไหมเรารอทำจังหวะอย่างเดียวเขาจะตีมาก็ตีมา ว่า Riktor เนี่ยอยู่ในพุ่มก็ถือว่าโหดอยู่นะครับ ยิ่งเขาเข้ามาในพุ่มเนี่ยเขาจะเสียเปรียบเรามากเลย เราก็วิ่งไปรับ wave เนาะ ยังไงก็ต้องวิ่งไป ตอนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ป่าทีมเราน่าจะมาเอา wave นะแต่ไม่มาผมเลยต้องเก็บ wave ไป เพื่อที่จะไม่ให้ทีมเข้าป้อมเนาะ เสร็จแล้วป่าเราก็กำลังเอา objective เนาะก็สามารถช่วยป่าฟาร์มได้หรือไม่ก็ไปโซนแทนได้นะครับ โซนพุ่มเพื่อดูว่าเผื่อมีอีกทีมนึงเนี่ยมา contest หรือว่ามีใครมาดึง วันนี้ก็ยืนในน้ำไปก่อนไว้กดดันได้เพราะว่าดาบเราจะพุ่งยาว ทำให้ carry เขาเนี่ยนะครับเดินระแวงนิดนึง carry เขาไม่ได้ wave นะครับเมื่อกี้เพราะว่ายืนกับเราอยู่เมื่อกี้ วันนี้เหมือนเดิมครับคุมพุ่มฮะ เดินเข้าพุ่มยาวเลย เดินดู คุมไปเลยครับ แล้วก็รอดู จังหวะนี้เมย์เขาหลุดนะ เมย์เขาหลุด ผมก็เลย ผมยังดูอยู่นะ ผมยังไม่ออกไป แล้วผมออกแล้ว เพราะเพื่อนโดนเยอะแล้ว แล้วจังหวะนี้ carry เข้าไปก็สวยครับ นี่ครับเราสามารถไล่ ทีมได้นะ เมื่อกี้หน้าเขาจะวิ่งมาเติมแต่เราก็วิ่งไล่ไป ไม่เขาไม่กล้าเข้ามา อย่างหนึ่ง creep กลางเข้าด้วยครับ เขาก็เลยก็ต้องไปกัน creep ก่อนนะ จังหวะนี้เรา ก็ขึ้นไปดูบนเนาะ เตรียมตัว ได้แต่ด้วยความที่เป็นยีน่าครับ เขา กันป้อมไวนะ แต่ก็ได้ป้อมอยู่ดีครับ ก็เลยมากลางแทน วันนี้ซาต้าบินเคลียร์ creep นะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ คือผมไม่ได้เอาติดป้อมมาเนาะ flicker ก็แนะนำให้ flicker แหละดีแล้ว วันนี้นะครับ ทีมเราก็ไปเก็บมังกรใหญ่เนาะเราก็เหมือนเดิมครับมาโซนครับมาโซนแค่พุ่ม วันนี้เจอเอาอีกพอดีเนาะ จังหวะนี้ยีน่าเขาเล่นนะครับ เขาพยายามจะเล่นเนาะแต่เขาพลาด เหมือนเดิมครับเล่น Riktor นะครับไล่ครับไล่ได้เราอึดอยู่แล้วเราของแท้งเนาะแล้วก็ยืนในพุ่มไป เราก็สามารถงัดให้เพื่อนได้นะครับอยู่ในพุ่มเราโหดอยู่แล้วครับ ยิ่งเขามาเล่นในแถวพุ่มเลยเนี่ยเราจะได้เปรียบ ก็จังหวะนี้ก็น่าจะชนะแล้วนะครับเพราะว่าเอาอีกตัวเดียวเนาะ ก็ถ้าเต็มที่ก็เคลียร์ wave ได้แหละแต่ ก็คงจะทำให้ ไอ้นี่ไม่ได้ดิ โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นแนวทางในการเล่น เนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์กล่าวชม หรือว่าแนะนำอะไร ให้กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับผม บ๊ายบาย